นี่ครับเบิ้งซุปเปอร์สตาร์คอยพี่น้องเอ้ย <laughs> ซุปเปอร์สตาร์ <laughs> จะดูกันมาซอยโยกครับพี่น้องครับนี่ครับซุปเปอร์สตาร์คอยพี่น้องเอ้ย เมิดกันพอดีหลังบ้าน วันนี้ไม่หายเพิ่นอันนี้มาหายครับน้องก็เลยช่วยยกลงครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเป็นเพียงครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังเบื้องหลัง เบื้องหน้าเบื้องหลังครับ เป็นซุปตาที่ติดดินนี่เลยครับพี่น้อง ส่วนครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับสั่งเตรียมอุปกรณ์แล้วครับ เพื่อทำการแสดงแล้วนะครับ นี่ฮะบุรีรัมย์ครับผม เอครับ ช่างก็เตรียมของครับไปจับเสียมครับวันนี้ก็จับเสียมเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับ จับเสียมข้านเสาหัวนี่นะครับ มือว่านนี่ครับช่างสองคนครับได้ด้านเดียวนะครับ ด้านกลัวๆครับเท่านี้นะครับที่เห็นนี่นะครับ วันนี้คงไปอีกด้านหนึ่งครับ แล้วก็อาจจะเลื่อยมาถึงด้านนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแบ็คโฮเข้ามาทุบตึกเอาทุบห้องด้านหลังครับ เดี๋ยวจะเลื่อนนี้ไปด้วยครับ พี่น้องครับเมื่อก่อนนั่นผมไป คุยงานครับ มีหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เขาเข้าใจว่ามันเข้าใจผิดครับ เขาเข้าใจว่าเฟอร์นิเจอร์นี่ศรีสะเกษสร้างบ้านเป็นคนรับงานเป็นคนเฮ็ดเองครับ ไม่ใช่นะผม เฟอร์นิงานเฟอร์นิเจอร์อันนี้ครับ ไม่ใช่ผลงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ของเราคือของเฮาสิเฮ็ดเฮือนนี่ครับทำบ้านหลังนี้ครับ ทำบ้านตุ๊กตาหลังนั้นครับ แล้วก็ห้องน้ำด้านหลังครับ ตอนนี้ครับ แล้วก็มีหัวเท่านั้นครับ ที่จะทำอยู่ตอนนี้นะครับ งานต่อไปก็คือสิเฮ็ด ทุบสามห้องนั้นออกนี่ครับ ทุบตรงนี้ออกแล้วก็ทำใหม่หนึ่งเป็นรวมเป็นหนึ่งหลังเลยนะครับผมกำลังทำแบบอยู่ครับ งานเฟอร์นิเจอร์นี่ไม่ใช่งานของเรานะครับมันเป็นงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ พ่อเอกกับแม่หน่อยนะครับเพิ่น ฮู้จักกันเพราะว่าพ่อเอกเคยทำงานก่อสร้างกับเขาครับเพิ่นเคยอันนี้กันครับเพิ่นเลย เพิ่นก็เลยเอ่อพากันมาเฮ็ดครับ ไม่ใช่ผลงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าหลายๆคนมันเข้าใจผิดแม้แต่ว่า บางคนมันเพิ่นก็เข้าใจว่าโดมโดมของสาวน้อยที่มันพังนะครับเพิ่นก็ยังเข้าใจว่าศรีสะเกษสร้างบ้านไปเฮ็ดให้ครับ บ่แม่นครับศรีสะเกษสร้างบ้านไม่เคยรับงานแถวสารคามเลยครับ ไม่เคยรับงานที่สารคามไม่ได้ทำโดมสาวน้อยครับ อาคารนี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดครับนี่ครับแม้ที่รื้อไปสองหลังเราก็ไม่ได้สร้างไว้นะครับ เป็นผู้เราเจ้าอื่นครับ แต่ว่าพอเจ้าของงานเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบ่ถูกใจครับ เพิ่นก็เลยให้รื้อแล้วก็ทำใหม่ครับ แล้วก็ทำเป็นกลุ่มก้อน น่าจะขยับมาแถวๆนี้แหละครับผม เดียวกันเลยครับ อันนี้เราจะรื้อแล้วนะครับผมรื้อไปหนึ่งซึ่งไม่ใช่ผลงานการก่อสร้างของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับย้ำนะครับพี่น้องครับหลายๆคนเพิ่นก็เข้าใจแบบนั้นครับ มีแฟนคลับบางคนเป็นว่าเลิกติดตามศรีสะเกษสร้างบ้านเลยเพราะว่าหนึ่งเหตุงานตรงนี้บ่ได้มาตรฐานครับนี่ครับ นี่ครับต้องมารื้ออันนี้ด้วยนะครับแล้วก็คือเพิ่นบอกว่าคือ ศรีสะเกษสร้างบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ภายในหลังนี้ด้วยครับ เขา unfriend ศรีสะเกษสร้างบ้านเลยครับเลิกติดตามเลยครับขนาดว่าคนที่สร้างบ้านหลายๆคนก็หนีจากเราไปเลยครับอันนี้คือผมก็เพิ่งเข้าใจเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เนี่ยครับเพราะว่ามีแฟนคลับที่เขาจะสร้างบ้านครับเขาบอกเพื่อนเขาหลายๆคนครับเพื่อนอาจจะฟังบ่จบครับหรือฟังไม่ครบกระบวนกระบวนการนี่นะครับ ก็ ว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเป็นคน ทำ built-in ภายในนี่ครับไม่ใช่นะครับเราทำแต่ตัวบ้านนะครับทำแต่ตัวบ้านแล้วก็ทำบ้านตุ๊กตานั่นทำห้องน้ำครับ และหลังนี้ก็ไม่ใช่ผลงานของเรานะครับผม ย้ำนะครับผม บางคนก็เพิ่นก็มาแวบๆครับก็เขาไม่เข้าใจครับเลิกติดตามเราไปเลยครับ อันนี้เพิ่นก็บ่เข้าใจพี่น้องผู้ใดก็ได้เบิ่งคลิปนี้ครับแชร์ออกไปให้หน่อยด้วยครับแล้วก็ช่วยบอกข่าวคนที่เขาเข้าใจผิดนะครับว่าอันนี้คืออันนี้ครับหลังนี้ครับไม่ใช่ผลงานของเรานะครับผมเราจะรื้อออกและสร้างใหม่นะครับ การก่อสร้างหลังนี้เป็นผลงานของเราครับแต่ว่างานงานตกแต่งภายในไม่ใช่ผลงานของเรานะครับไม่ใช่ผลงานของศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ตอนนี้ช่างก็เริ่มจะผสมปูนนะครับจับเสียมฉาบครับอ๋อขออภัยจับเสียมครับเพื่อรองานฉาบนะครับ
วันนี้จับเสียมจับจอบก่อน แน่นอน
มาดูอาหารกลางวันช่างผมก่อนครับอันนี้คืออันนี้ <laughs>
เขาเจ
อันนี้คือ อันนี้กินแล้วสิดีเอ่อดีดดีด <laughs> ยาวครับ
ลำไส้ ลำไส้ดีด
แบบนี้ด้วยครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ลำไส้ดีด
นี่ครับ นี่ครับ
แน่นอน
<laughs> นี่ครับ อันนี้คือกินแล้วง่วงนอนครับพี่น้องกินแล้วง่วง <laughs> นี่ครับอันนี้ครับ อาหารเสริมลูกน้องอันนี้โอแมงวันเข้ามาเยอะแล้ว แมงวันมาแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับผม หลายแห้งครับอันนี้คืออาหารของช่างนะครับ เริ่ม ผสมปูนครับจับเสียมครับ นี่ครับก็ช่างนี่ช่างมาสามครับกรรมกรสองครับจะได้หลายปันไหนกับบรุครับนี่ครับดูเบื้องหลังครับ ซุปตาของเราครับ เตรียมสิ่งเตรียมของเองนะครับผมเพราะว่าไม่หน่อยแล้วแกสอนไว้แบบนั้นครับ เบื้องหลังครับก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ครับทักษะชีวิตต้องมีครับ นี่ครับพี่น้องครับ วันนี้จะได้งานเยอะมากมายก่ายกองขนาดไหนครับ เดี๋ยวแลงๆจะมาอัปเดตให้ดูครับ เพราะว่าตอนนี้ มีนัดครับแถวกันทรลักษ์ครับ ต้องไปต่อนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับก็จะต้องจับเสียมนี่นะครับ จับเสียมพวกเสาพวก คานหัวนี่แหละครับผม นอกในครับ เสียมเยอะมากครับ งานรั้วนะครับผม
ระดับนี้อยู่
อ๋อเมื่อกี้เห็นบ่าวโทนนะครับบ่าวโทนหายไปหน้าหายตาไปหลายมื้อหลายเว้นครับ
เออ มึงแล้วมึงสิมาบักเก็ต เอาเอามึงจับที่ที่เบิ่งเอา มึงยุ่งขึ้นเนี่ย
นี่แหละครับพี่น้องครับ สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับ แล้วก็ฝากช่วยเคลียร์ประเด็นดราม่านะครับเรื่องว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเป็นคนทำ built-in บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม มันบอกว่ามาทำอะไรยืดยาวขนาดนั้นครับ บางคนก็ unfriend ผมไปเลยครับ เลิกติดตามเราเลยครับ ทุกช่องทางสินะครับ แล้วก็ ห้องสามหลังด้านหลังนั่นนะครับ ก็ย้ำครับทั้งสองงานไม่ใช่งานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ทั้งงาน built-in ภายในบ้านหลังนี้ครับ แล้วก็บางานของภาคสามของนั้นที่รื้อไปแล้วสองหลังนะครับผม
จะใส่เบิ่ง
นี่ครับงานรั้วนี่ครับนี่เราทำแน่นอนครับ ตัวไหนที่ผมรีวิวนั่นแหละครับ ก็คือเป็นงานของผมครับ อันไหนที่มันเป็นของผมผมจะไม่ค่อยรีวิวครับ นี่ครับตอนนี้ช่างกำลัง หาแนวหาระดับครับ นี่ครับ ก็คอยติดตามครับตอนแรกว่าสิเป็นประมาณไหนครับ ขอบพระคุณเอ่อ เอฟ ซี พลังเงียบครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเสมอมาครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผม